อืมเมืองเลยพี่น้อง คนนี้ก็ฟาดอยู่ห่าเนาะ คนนี้ก็จับเบิ่งเลยพี่น้องคนนี้ก็ มาแห่งวิถีชีวิตแบบดันเดิมเนาะ
Masa teh sia ga kama.
อืม อันนี้ก็ได้เจ็บแปะเปล่าแล้วเนาะก็สิคนออกไปอยู่สินทาอะไรพี่น้อง
Ka cha buya pa la se. Sira ne huta ge che.
เราก็แบกมาใส่อยู่นี่นะเอาแบกมากองไว้อยู่นี่เนาะ นี่ โอ้มือนี้ก็ ใหญ่เนาะ เบิ่งนี่ไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งนี่มาต่อเนาะ ก่อนต้นนี้แล้วก็ก็ไปกินข้าวก่อน อืมกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำปัน บ่าวลาหู่เนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็สิมากองข้าวอยู่นี่เนาะแต่ว่าข้าวยังบ่แห้งแต่ ยังเปียกอยู่พี่น้องก็เลยว่ามาเบิ่งเขาเจ้าตีข้าวเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้ก็มาตีข้าวเนาะ เคยตัวนี้ตีข้าวเนาะแต่ว่าเราบ่มาสู่อยู่นี่เราไปสู่กองข้าวก่อนเนาะพี่น้อง แต่มาเบิ่งอยู่นี่ก่อนเนาะ ตีข้าวแบบดั้งเดิมเนาะ แบบวิถีชีวิตแบบ โบ โบราณเนาะแบบโบราณเนาะ ภาษาไทยนี่โบราณนะ แบบวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะ บ่มีจัดตีข้าวเทื่อพี่น้องมีแต่ฝากเอาเลยนี่ ถ้าเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้มันสิแล้วจักกองนี่นี่ นี่ ตีข้าวจะนี่เอาเลยพี่น้อง อืม มื้อนี้มื้อนี้ก็บรรยากาศดีอยู่พี่น้องแดด ออกหน่อยนึงเนาะมื้อนี้ก็ เหมือนเลยท้องฟ้าโอ้สีฟ้าเลยท้องฟ้าก็ นี่ เบิ่งเลยบรรยากาศอยู่นี่ก็ ตีข้าวไว้นะนี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไกลๆเนาะอัน เจ้าตีข้าวแบบใดพี่น้อง อืมเบิ่งเลยพี่น้อง คนนี้ก็ฟาดอยู่ห่าเนาะ คนนี้ก็จับใส่ให้คนนี้ก็ ตีตัว ฟ้าอยู่พุ่นบ่หมด ตีขึ้นอยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่ แบบวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะสุมพลาหูเฮานี่ ตีข้าวก็แบบนี้เนาะ ยุคสมัยนี้ก็เขาเจ้าตีมึนเอาอยู่พี่น้อง มึน ผู้ตีจะนี่สองคน จับมือนี่สองคนนี่ ตีจับมือนี่พี่น้อง เบิ่งเลย นี่พี่น้อง โอ้ มวนมวนพี่น้อง จับพอตีเกีย จับพอตีตีจับไทยตีอะไรขี่ลิตมาจะแต่ มาเป็นอะไรป่ะ ลาหูที่ป่าจับดอกเดียวจับพิกุจอจับพิกุตีแล้วมา จับพิกุจอและจักกุลีจอเฮงมา เอาข้าจักกุลีจอเจยับเมียจับพิกุจอเจ มา ตีมีคอเลย อ๋อ คันนี้เปล่าอ่ะเนี่ยติดโพยมาเนี่ย นี่ นี่เลย เออคือนะบัวเนาะ อืม อ่าทำบนเขาอยู่นี่เลยลองลองเขาก็ อืม อืม
哎，是不要打不要，我给他记得。
จะกูคาราหรือจะเล่า กูคาราไปได้ละ อืม ตัวนี้ก็เอาออกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ปีก็ตัวนี้ก็เอาออก อืม อืม สองคนสองคนก็ฟาด จับไม้ฟาดอยู่นี่นะ อืม อืม มันเข้ากันได้หลายแล้ว โอ้ นี่ เบิ่งเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเห็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเนาะ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่พี่น้อง บ่มีจักแม่นหยัง เอามือจักแล้วก็ฟัดเอาเลยพี่น้อง เอาผู้ชายนี่ตีเอาอยู่นี่เนาะ นี่ตีเอาอยู่เพิ่นนี่ นี่ผู้หญิงฟาดเอาอยู่ไม้เลย ม่วนบ่ม่วนนี่เบิ่งนำกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเห็นเลย แป๊บเด้อพี่น้อง แล้วเบิ่งเด้อเปล่า จัก อาจารย์ดอแท้มา อาจารย์ดอแท้มาจับที่กวดจอแท้มาอาคาโนวจอแท้เวนี่ปะกะเชงงเลย งมา อาคายามิจอมาปอยก็จอขาแท้เจียว ยามีอะไรจะงอแต่ปะกูขาใช่ไหม ดอไป
นี่ละใช่ไหมเขา
ดอไปกูขาใช่ไหม มาเลย ไปพบเปียใช่ไหมองพอแล้วงับพอแต่ละ งับพอแต่ละ เนี่ยอยู่ห่างก้อนพี่น้อง ไก่จีแล้วก้อนหนึ่งแล้ว ก้อนหนึ่งก่อนได้ประมาณ สามเป๋าเลยสี่เป๋าซื่อๆเนาะพี่น้องบ่ได้เนาะ นี่ ทีแล้วก็เอาเอาแบบนี้เลยเหมือนเลย พี่น้องเอ้ย เออพี่น้อง อืม เป็นวิวบรรยากาศอยู่นี่โอ้ โหเดี๋ยวของอะไร นี่ ผู้หนึ่งก็ผู้ผู้ผู้หญิงก็ฟันเอาจากนี่แล้วพี่น้อง ถ้าติดตามส่งมาเบิ่งนำกันในวิถีชีวิตลาหูเฮา ใส่วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่พี่น้อง นี่ ยันหลายเนาะข้าวนี่ อืม ทิ้งด้วยอันนี้นี่ มามาทุกคนตอนนี้ครับก็ กำลังสิสิกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่
我我
นี่
做对呢，对对对不啊对。
อืม มาเด้อมาเด้อกินข้าว มื้อนี้เด็กกินแม่หยังก็มาเบิ่งนำกันเนาะนี่
ตัวละ
那宝，咱们这个这个个嘛家伙。
นี่ หลังจากเราตีหมดแล้วก็เราก็ เฮ็ดแบบนี้อีกต่อเนาะ ป้านี่สองกองได้พี่น้องได้จับเป่าบ่ฮู้แหละ นี่สองกองพุ่นเด้ นี่ ป้าตัว ตามวิธีชีวิต ของสุภาพลาหูเนาะ ที่ซีเบดันเดินนะพี่น้อง ผมมีจักก็ให้เบนี่เอาเนาะ มีจักติเขาเด้อ นี่แหละครับทีแล้วก็ได้เห็นเบนี่นะ
ป้าขา
เอาป้าวะ เอาเอากอป้าไทยมาป้าไทยตีละแต่ นี่นะเรื่องเด้อป้า จะคุยใช่ไหม จันตอบไปเลย อามางูแหละ อันนี้ปอกันนะงงเลย
怕，你我一头不打是多多，你我一卡本的。
อือฮึ
木兰架呀。
阿鲁，你哪能跑喂？这，我哪能跑？这，我头不得头不得咋不哟？我不用看你。嗯，咱不给说。
嗯，才能吃的不这样子，那你他妈去家别的嘛，这
嗯。
那我算的哈嘛这的，那么个对吧？
嗯。
嗯，别得过。
没解决的，
อืมพี่น้องตอนนี้เราก็
咱们这个忙了，咱们去了，你个蝴蝶的称，
ลองใส่ เปาเลยนะมันจะเปาออกมาเบิ่งนำกันเลย เอากล้องนี่
我们家在黑在黑那个，
นี่ เบิ่งเลยพี่น้อง
这你就嘛那这个不嘛的，我嘛最难的，
嘛，我是个
ตอนนี้ก็มาใส่แล้วเนาะ
咱在地咋了？咱们这些。
ถ้าเบิ่งนำกันนะสิได้จับเปาก่อนพี่น้องเอ้ย
这个过得，咱们还贵那个在这块钱的也可以。
咱在地咋了？过了咱嘛咋？
นี่ นี่
咱在嘛地咋嘞？
โอเคก็มาให้ที่นี้
啊没，你妈你妈顾看那别些都嘛来的，我妈么，我去地我去地铁了那么，哎，个点么，我我的可对了，我妈个打车了对了呢。
นี่
佢买一个实在都不行。
ใส่เลย
买两个。
那你叫咱们别的呢？那边是的黑的呢。
我娘一个来不行。不进来啊。
啥来？我去搞过去过来嘛呢？后来他会不会来？
那边个个了，那别老个。
มาเป็นแล้วก็เหลือหมอจับบ่
啊，对那个叫的是呗，
给是给了。
我突然来了你，
จะตายจะยิงกามากู
要帮你。
他妈打白脸没人嘛，土妈妈。
那个过去八千。
ทุกหัวไม่เท่าเดือลู
他我别买一点多。嗯。
然后我去打嘛个牌还做嘛，这去做的说的呢。
这咋会多了呀？
老的喽。
俺们快把弄可行没？
啊，是咯，说是那都在干么就嗯。
妈妈啥的？
我就个起码个说给外头家里，
你妈妈啥的这个干嘛？
他回家了的嘛，也了的。
好的。
จะว่ากะลาตาเกียแต่เค
小姐出的俺提出来就来出去，
กะคุณอาจจะแต่เคจะกันนะเสแต่
小姐出到位。
มาเลยจะแต่ปอเลยดอลเลยตาเลยแต่ที่จะว่ากะลาตาเกียแต่
下楼了，还个的别动嘛头。
กันนะแต่เคจะแต่ปอจะดอลเลย
啊！
他叫大头不打西，他好看些喽。
哦喽！这这起谁做呢？
这得去西方做杂物，我闹，我就做谁啊喂，闹喂。
这起谁个个这别个都不就是。
对别个到谁个了个地方。
在哪叫叫？
我对我喂，我拖住路去喂，白后喂，到后来发微信了。啊，莫拖啊，在到他们啊，在家大家。
啊，这叫喜欢嘛个就到了，叫老四天没了。
咱们咱们老啊，估计个。
啊，怎么开会想到嘞？
那你白了几个？
俺妈这这这年这年多了，
没个没了，个肉包个腿。
我八个才过个马路个。
可以可以卡别卡别我多了没有？他那我那不那他我去多了，他我去多了，你看，就这么过来，他他妈不。俺去嘛，别拍了，咋办那里？我那么到了咱们看，
他是破的不要说他来了，
哎，把这是啥看？
然后，哦，是说，哎，必须说是比较的了。
你就下来了。啊，这很，我不会卡背啊，怎么卡个记得？
那打鬼了。
叫得吃了头，就吃完我那头，
嗯，
我把他发头了，我在手不在吃的。
这咋出来？可他个你你不大好，我把他来的。
嗯，你来了，靠，推得推得出路了。
<laughs>
这走在把这吃嘛，这些呢。
哎呀，道理。
我到哪都可得。这个大些的，嗯，嗯，
好了。
我มาตาล
哈喽，考嘛搞的目的地，看个这这个些个这个大的，
我就不。
可是这个咱们开的还有，
看看嘛，这一就，
把那面慢慢的啦。
来了。
这里。
要哭啊，大家就好了，嗯，
我
这课大家要的。
那阿伯到早位，在别早到干嘛了？要扩大嘛。
哎，侬阿面白刀嘛样，为快打嘛对的，不打对。你家啊，拍点刀吧。
我出来嘛。
这扩大嘛难个。
เพื่อมากะมมากะป้ายเปล่าขนาดข้าเรียกผมเสียใจละ
อืม
เพื่อ
แต่พอเรา
เพื่อที่มากะมาหม้อแค่เจ๊แล้วแค่
นี่ได้ สองเปาแล้วนี่
อันนี้
ปัดโธ่ อยู่นี่
他看得到都不啊，我们我这个
สิได้ออกไปอยู่เส้นทางแล้วพี่น้อง นี่สามเปานี่
这条多那个，然后卡了点那个，
โอ้สิได้จับเปาก็มาเบิ่งนำกันเด้อเนาะ
还猫个在去，啊你， <laughs> 啊你要说的是抓多少时间，到外里到。我现在不是这个在这个是啊，啊，我是我就是嘛，我下子去嘛，我去，我妈妈看那个那个。
คิดนึกว่ากะหาตาทำมา อืม อันนี้ก็ได้เจ็บแปดเปาแล้วเนาะก็สิคนออกไปอยู่สินทาอะไรพี่น้อง เบียนออกไปแล้ว นี่ ยังอีกเนาะ โอ้ โอเคมาเลยพี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะ นี่บรรยากาศตอนแรกนี่ตอนนี้ก็ ตะเวนก็ตกดีแล้วเนาะนี่ หมึกแล้ว หมึกแล้วเด้อหมึกแล้วเด้อทำแล้วเด้อพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็แบกออกไปเลย
เกี่ยว ใช้ว่าจะ แกคนเกี่ยวกับพี่
ไปกันเลยพี่น้องไปเลยไปเลย สิคุ้มเขาออกไปเลยตอนนี้
ไปเราคิดแค่เลย
ตายอะไร เอา ชูแบบก็เสียขัด
我们出来了。
ใช่จะบุยปลาสิ แล้วเนี่ยหุตาเกยเจ จะบุย
ตอนนี้เราก็ กลับมากองข้าวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเราไปเบิ่ง เขาตีข้าวแล้วก็เราก็กลับมา อยู่นี่แล้วเนาะ เราก็กลับมากองข้าวต่ออีกแล้วยังบ่แล้วเท่าเนาะ นี่ ที่แล้วกองได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ฝนตกก็เลยว่าเฮ็ดบ่ได้ มื้อนี้แดดออกหน่อยนึงแล้ว ก็เลยว่าเรามากองเลย ตอนนี้ก็นี่ บรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้แดด หอดสุดเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ยังบ่แล้วเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่กองโอ้ตัวนี้กองใหญ่สุดพี่น้อง ใหญ่เนาะ เบิ่งนี่ไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งนึงมาต่อเนาะ ก่อนต้นนี้แล้วก็ก็ไปกินข้าวก่อน มื้อนี้ค่อยมาต่อข้าวยังบ่แห้งปานใดเด้อพี่น้อง นี่
เลยก็ไปหนีซื้อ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 
เราก็แบกมาใส่อยู่นี่นะเอาแบกมากองไว้อยู่นี่เนาะ นี่ โอ้มื้อนี้ก็ นี่เราก็แบกมาใส่อยู่นี่กองอยู่นี่เอาเลย ยัดเข้าไปอีกหน่อยนึงไหม นี่
นี่บ่
อืม โอเคทุกคนถ้าเบิ่งนักกันเลยเนาะมื้อนี้สิแล้วอยู่บ่ อืมโอเคพี่น้องตอนนี้เราก็ กลับไปเฮียแล้วเด้อเนาะจิค่ำแล้วตอนนี้ก็ น่าจะเฮาไปคุ้นเข้ามาเนาะ นี่ ตอนนี้รถสิญญาขึ้นไปเอา เอารถจัดอยู่พุ่นเลยพี่น้อง นี่ บรรยากาศอยู่นี่ก็โอ้ ตอนแรกนี่เนาะโอเคทุกคน บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะ